สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ในเกม Dragon Raja ReRISE กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเซิร์ฟหลักนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูทุกคนเกี่ยวกับการจัดทีมของเรียวมะซากุไรทไวไลท์นะครับ ก็เข้าเซิร์ฟ
想偷个懒吗？
S C เอ่อเซิร์ฟ
跟我来，
เอส ซี เอ เนี่ย
我知道有个好地方。
ก็ประมาณน่าจะ สามสี่ วันได้แล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งว่างนะ
没想到我还挺懒散，
เดี๋ยวทำคลิปให้นะครับว่า
懒散怎么了？
เขาจัดทีมกันยังไงนะครับเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเขาจัดกันยังไงเผื่อทุกคนชอบตัวนี้แล้วอนาคตอาจจะทำตาม
干嘛一直要紧绷着？
top เซิร์ฟหลักนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับก็ เกมนี้เราได้สร้าง ดิสคอร์ด ขึ้นมานะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าเอาไว้ เอาไว้ให้ทุกคนพูดคุยกันนะครับ เอาไว้แบบสอบถามนู่นนี่นั่น ต่างๆนะครับ เอาไว้ปรึกษากันนะ ตอนนี้ก็เซิร์ฟหลักของเรา มันก็จะมีกิจกรรมเข้ามามากมายนะก็จะมี กิจกรรมต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะ ก็คือจะเป็นตู้ rerun นะ ตู้ rerun นี่ก็เราเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็น ตัวเก่าๆนะ อย่างจีเซโจวันชู เอริยูอาร์ แล้วก็น้องเลนะครับ ผมคาดว่าเซิร์ฟเราก็น่าจะเป็นตู้แบบนี้แหละครับ เอาไว้เป็นตู้ต้นไม้นะ เอาไว้ rerun พวกตัวละคร ยู อาร์ โดยเฉพาะนะครับ ก็ถ้าใครรอน้องเลในเซิร์ฟบ้านเราเนี่ยก็สักพักหนึ่งนะ น่าจะน่าจะ ยู อาร์ ครบสามตัวนะผม นี่ผมเดานะ ยู อาร์ มาครบสามตัว น้องเลถึง จะเข้าเป็นตู้ rerun ให้เราให้เราสุ่ม ก็น่าจะอีกประมาณ สามสี่ เดือนน่าจะได้นะ อันนี้แค่การคาดเดา การคาดเดาเฉยๆนะ เพราะว่าเซิร์ฟ เราเนี่ยมันคาดเดาอะไรได้ยากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูราคากันนะ อืม ก็จะใช้เป็นตั๋วใหม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นตู้ต้นไม้มา มันจะเป็นอีกตั๋วหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆใบไม้แล้วนะครับ คล้ายๆเป็นใบไม้ของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาไว้สุ่มกัน ราคาก็น่าจะคาดเดาได้ไม่ยากนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะ ห้าร้อยเพชรได้ห้าสิบใบนะครับ ก็จะมีรับฟรี รับฟรีนี่ไม่ใช่ตั๋วนะครับ เป็นเอาไว้อัพ เอ่อคฤหาสน์นะครับ แล้ว ช่วงระยะการสุ่มนะครับ ก็จะมีถ้าสุ่มครบ สี่สิบ โลนะ ก็จะมีไอ้นี่หนึ่งอัน ไอ้นี่เอาไว้ เอาไว้เลือกตัวละคร ยู อาร์ หนึ่งตัวนะครับ ถือว่าคือคือถ้าถ้าตู้รีรันเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ มัน ถ้าเราสุ่มครบแค่ สี่สิบ โลเนี่ยก็เราก็จะได้เลือกเศษมา หนึ่ง หนึ่งร้อย เศษนะครับ ก็คือการันตีได้แน่ๆสายฟรีนะครับ ในระยะทางสุ่มเดี๋ยวผมจะดูให้นะว่ามันใช้เท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ โลได้แกนทองนะครับ ก็จะมี สามร้อยโลนะครับ อ่าสามร้อยโลนี่จะเป็นเป็น skin ยู อาร์ นะครับ ครบสามร้อยโลถ้าสุ่ม ถ้าสุ่มกันก็คือตู้อย่างเงี้ยมันดองไม่ได้นะครับ ก็จะต้องครบหกร้อยโลนะ หกร้อยโลถึงจะได้การ์ดประจำตัวนะครับ มันเป็นการ์ดประจำตัวที่เลือกได้นะก็จะมีเอลิ ยู อาร์ เล ยู อาร์ โจนชู ยู อาร์ แล้วก็จิเซ ยู อาร์ นะครับ มันน่าจะตันอยู่ที่เจ็ดร้อยโลนะครับไม่เกินนี้นะเจ็ดร้อยโลครับ อันนี้ ป่ะเดี๋ยวเราผมพาไปดูกันนะครับว่า เรียวมะซากุไรทไวไลท์เขาจัดทีมกันยังไงนะครับ อันนี้มันมันไม่ใช่ ไอ ดี หลักของเซิร์ฟจีนผมนะคือเซิร์ฟจีนผมก็จะมี ไอ ดี หลักอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวละครไม่เจอว่ะนี่นี่ เดี๋ยวพามาดูการจัดทีมของเขากันนะครับ อันนี้ก็ top top หนึ่งนะครับ top หนึ่งอันนี้จะเป็นพลังเฉพาะตัวละครนะสามหลักคือ ล้าน สองร้อยพันสองร้อยล้านนะตัวเดียวนะครับตัวเดียวพลังต่อสู้พันสองร้อยล้านนะ ก็เขาเป็นเล่นเป็น หนึ่งสามหนึ่งนะครับ damage สามตัวซึ่งซากุระไอซากุไรเนี่ยมันมี buff อีก buff หนึ่งก็คือทำให้ ulti ได้สองรอบใน turn แรกนะครับ เฉพาะสายโจมตีนะเขาก็เลยเลือกเป็นโจมตีสามตัวเลยนะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยพ่อจวนชูนะครับ อ่าเอฟเฟกเขาค่อนข้างที่จะดีนะสามารถ ulti ได้ต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดมันมีเงื่อนไขนะครับแต่รอตัวละครเข้าเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้นะครับว่ามันต้องใช้เงื่อนไขอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่ เอ่อ แสน แสนหกหมื่นล้านนะ นะครับอันนี้คือ ใช่ใช่แสนหกหมื่นล้านนะครับถ้าหน่วยนี้นะ เอ ไอ เขาจะใช้เป็นคอลแลบสองตัวนะครับแล้วก็ตัวคีกีต้าหนึ่งตัวนะครับ อุปกรณ์แปรธาตุเขาก็ ยังมีคัมภีร์นะครับไอ้ตัวนี้ยังยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟบ้านเรานะ คัมภีร์ ประมาณนี้ครับหนึ่งสามหนึ่งก็คือซากุไร อันนี้จะเป็นโนโน่นะครับโนโน่เอาไว้เล่นคู่กันกับซีซ่านะน่าจะเป็น meta ที่เขาใช้กันตอนนี้นะครับ ไม่เชิง meta เลยนะเพราะว่าคนนี้เขาพลังห่างเยอะเกินไปนะเดี๋ยวดู top สองกันบ้างครับ อ่าเขาจะถ้าเล่น ซากุไรเนี่ยคือมันต้องเล่นโจมตีสามตัวนะถึงจะถูกนะครับ เขาเล่นเป็นโนโน่นะโนโน่ลูมินัสนะครับ แล้วก็พ่อโจฮันชูเขาไม่ได้ใช้เอ่อ ไม่ได้ใช้ อ๋อเขาใช้เอลิ เอลิ support เป็นยืนแท้งเลยนะครับ คนนี้พลัง เก้าหมื่นหกพัน ล้านนะครับ เก้าหมื่นหกพัน ล้านนะคนนี้ ไม่มีจีเซนะครับ เดี๋ยวดู top สาม top สามกันบ้างครับ top สามนี่ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวตัวละครใหม่นะครับก็จะเป็น จีเซ and จิเมะนะครับเป็นร่าง เอส อาร์ Limited นะครับ support แล้วก็ยืนคู่กัน ใช้เป็นองค์หญิงเลนะครับแล้วก็ยืนคู่กันกับโนโน่นะครับ อันนี้จะเป็นเอลิ ยู อาร์ อ่าเอลิ ยู อาร์ ยืนแท้งสองคนเลยนะ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวดู top สี่กันบ้างครับ top สี่ก็จะใช้เป็นจีเซนะครับเป็นโจมตีสองตัวก็คือ เอลิอ่าเอลิแดงนะครับแล้วก็ โนโน่นะครับเป็นซากุไรแล้วก็เอลิ ยู อาร์ จะไม่ได้ใช้โจวันชูเลยนะครับถ้า คือถ้าคนที่ใช้ซากุไรเนี่ยจะไม่ได้ใช้โจวันซูเอ้ยโจวันชูสักคนเลยนะครับ สี่คนแล้วยังไม่เห็นใครใช้เลยนะครับ มาดู top ห้ากันบ้างครับ อ่า top ห้าก็ไม่ได้ใช้โจฮันชูนะครับจะใช้เป็นจีเซ องค์หญิงเล โนโน่นะครับซากุไรแล้วก็เอลิ ยู อาร์ top หก top หกก็ไม่มีโจวันชู ยู อาร์ เหมือนกันนะครับ จะใช้เป็นโนโน่ ส่วนใหญ่จะเห็นโนโน่ติดติดทีมมากเลยนะครับก็จะมีจิเซ ที่เห็นกันที่ถ้าเล่นซากุไรก็จะมีโนโน่กับ เอลินะครับไม่ขาดเลยนะสองตัวละครนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูอีกคนนึงนะครับส่วนอันนี้ให้เพื่อนๆพามาดูกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟหลักเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟจีนแล้วมันมันโหลดค่อนข้างยากแล้วมันก็สมัครยากมากนะครับ เผื่อใครไม่รู้เนี่ยผมก็จะนำทางให้นะครับอ่า top เจ็ดเพิ่งจะเห็นนะครับโจนชู and ยองมุนการนะครับจิเซ อันนี้จิเซ and จิเมะนะครับ ซากุไรแล้วก็เอลิซึ่งเอลินี่ขาดไม่ได้เลยแต่เราจะไม่เห็นน้องอลิซาเบธแล้วนะครับ <laughs> แต่ใช้ได้ยาวๆอยู่ครับน้องอลิซาเบธนะ มันก็แล้วแต่คนชอบอ่าปรับเปลี่ยนตาม main ที่ทุกคนต้องการนะครับ แล้วก็มีตัวเก่งๆสัก สามสี่ ตัวไว้ยืนให้เล่นได้นะครับ ถ้ามันไม่มีเลยมันจะเล่นไม่ได้นะครับ ก็มีซากุไรเข้ามาแล้วเดาว่าตู้หน้าแล้วกัน อันนี้คือการคาดเดานะครับ เชื่อถือไม่ได้นะครับ ผมเดาว่า ว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ พ่อโจนชูนะครับ เดาเฉยๆนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวยอมุนการร่างมังกรเนี่ยจะเข้าตู้ เข้าตู้ rerun ตู้ เอ็ม อาร์ นะครับ ก็คือร่างนี้ให้ทำให้ทำ เอ็ม อาร์ ได้นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนพาพามาดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากกิจกรรมอันนี้ก็จะเป็น skin ซีซ่านะครับซีซ่า ซีซ่าสีขาวนะครับ ขาย skin ฉ่ำเลยนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ สงสัยอะไรเนี่ยเราก็ คอมเมนต์สอบถามได้หรือ ถ้าผมไม่ได้ตอบก็กดเข้ามาใน ดิสคอร์ด ใต้คลิปได้นะผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย